โอ้โดนโมก็โดนแล้วเนี่ยโอ้โห เอาละครับเอาละครับโอ้โหใครเอาขึ้นก่อนโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะครับงัดครับงัดครับ โอ้โห โอ้โห
ปวดข้อมือ
โอ้โหปวดข้อมือนะครับตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ โอ้โหทางนู้น ก็ไม่ธรรมดานะครับอัดใหญ่เลยครับ โอ้โหดูสีหน้าครับบ่งบอกเลยครับว่าเจอของใหญ่ครับ ฟังเสียงลอกครับ เอาละครับใครจะขึ้นก่อนครับใครจะขึ้นก่อน โอ้โห ใคร ทางนู้นก็อัดแล้วครับ โอ้โห เวลาไม่โดนก็ไม่โดนเลยครับเวลาโดนโดนคู่ครับ โอ้โหทางนู้นก็ ดูพุงทางนู้นครับพุงหลามเลยครับอัดแบบโอ้โหพุงกระเด้งเลยครับดู
4 4แล้ว
ยังเอาที่คีบอะ เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
4 4แล้ว
ตอนนี้ 4-4 ครับแต่โมตัวที่5มันจะขึ้น โมไม่ยอมให้ตามทันเลยครับ อันนี้นะครับ เอาละครับ โบบอมมาช่วยเอาปลาขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอเก็บภาพนิ่งก่อนนะครับ